โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไปนะ ไหนอะไม้อยู่ไหนอะ
แลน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 
อ๋อ
พี่ยาตาย
ถ้าสมมติแต่มีเทอร์โบนะหนูว่า
ภาพอะภาพคือไม่ไม่อยากให้ออกเป็นแบบนั้นนี่ออกใช่ไหม
อ่าฮะ ก็คือ ใครหลอกเราพูดมา
หลอกได้ลาบูบู
ฮะ
ลาบูบู
หูดับ ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นั่นแหละมันคือเรื่องที่ซีเรียสนึกออกใช่ป่ะอย่างหนูกับเกลอันกับเกลดิหนูกับเกลอยู่ด้วยกันมาที่ที่วอดอะไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้ชายเลยเนาะอันนี้เรื่องจริงนะเบบี้บีเบบี้ผู้หญิงเจ็ดแปดคนอะ
ตลอด
คะไม่เคยทำลายค่ะ
ไม่เอาเลยหนู
ไม่เคยทำลายค่ะ ขอร้องคุณนะ
เอาพี่อ๋อเฟย์ก็ไม่อยู่ใช่ไหมจะคุย
ไม่แต่อยู่ที่นู่นเจ็ดแปดคนอะไม่เคยมีปัญหากันเรื่องผู้ชายเลย
คือที่คุยกันเพราะว่าคือแล้วเมื่อวานจะไม่รันคือมีฟังมาคร่าวๆแล้ว แต่คือมีอยากบอกว่าคือมีไม่โอเคนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ย คือเรารู้ทั้งรู้ว่าเขาเคยต่อคนในแก๊งแล้วว่าเดี๋ยวเข้าใจไหม
อ่า
คือรู้ทั้งรู้ว่าเคยต้อคนในแก๊งหรือเคยวุ่นเอ่อแวะเวียนมา แล้วยังไปคุยอ่ะสุดท้ายอ่ะถ้ามันไม่ใช่ดิ้งอ่ะมันจะเป็นปัญหา เดี๋ยวเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เออถ้าสุดท้ายเขาไปคุยกันต่ออ่ะ คือมีว่ามีจะจะเอาเขาออกอ่ะ
เขารู้เหรอ
ไม่สุดท้ายฮะอะไรหมายถึงอะไร
ไม่คือต
ใช่
ตอนที่เขาไปจีบอ่ะเขารู้เหรอว่าคุยกับพี่บุลลิ่งมาแล้วอ่ะเคยอ่ะ เคยโต๊ะหรือเคย
รู้ไหมอ่ะพุดดิ้ง
เคยอะไร
คือ
เมื่อวานอ่ะเขาบอกว่ารู้นะ
ใช่
เมื่อวานอ่ะได้ยินเขาบอกว่ารู้ เพราะว่าเพื่อนเขาก็ยืนยันเองว่าช่วย
นะขอบคุณครับ
ช่วยเหมือนช่วยอะไรนะ ช่วยเหมือนช่วยช่วยชงให้ดิ้งอ่ะแล้วเพื่อนเขาก็พูดเองว่าช่วยชงแบบให้ซ้ำร้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเขาก็พูด คนคนที่ชื่อเลิฟหรือเปล่า
ช่วยเชียร์ประมาณนั้นนะที่คุย
ขอลองรถหน่อยนะ พี่โบ
เจอกันค่ะ
ก็ว่าเลนเลนก็ช่วยแบบว่าแบบชงแบบซ้ำร้อยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขานั่นคือความหมายว่าเขาก็ต้องรู้
อืม
แต่มาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้
ใช่คือถ้าเขารู้อ่ะใช่ถ้าเขารู้ว่ามีว่า
แล้วคือเขาเป็นคนมาคุยกับพี่พุดดิ้งเองไหมหรือว่าพี่พุดดิ้งถามหรือใครรู้มาบอกพี่พุดดิ้งยังไง
เกลเมื่อวานไม่ได้อัปเดตเหรอที่นั่งคุยกันอะ
ไม่รู้ คือเดวแค่รู้ว่าคือเดว
เหมือนเกลไม่ได้อยู่อ่ะ
หน่อยนะเด็กชายอยู่ตรงนี้
คือเดวมาทีหลังแล้วไง
whisper ด้วยนะเด็กชายอยู่ตรงนี้
ไอ้เขาดอกไปก่อนบอกเราคุยธุระแดง
คือไอ้นี่เว้ยอ่า เมื่อวาน
พุดดิ้งถ้า whisper มันไม่ค่อยได้ยิน
เออ
พอยคือ
Normal
เราขยับซ้ายนิดนึงมา
normal เลยแล้วให้เด็กชาย
วันนี้เย็นมาหาหน่อยมาสี่แยก
สี่
แยกแลนเขียว
อันนี้เรื่องไหนอ่ะ ขอขอตามไม่ทันก่อน
เรื่องเรื่องเมื่อวาน
ไม่หรอกไอ้เกลมันจะอัปเดตเรื่องเมื่อวานซึ่งจริงๆแล้วมันอัปเดตไปหมดแล้วคือ ต้องบอกก่อนโดยส่วนตัวแล้วดิ้งไม่ได้ติดใจอะไร แต่ถ้าเพื่อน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 ในแก๊งติดใจหรือว่ามีติดใจหัวหน้าแก๊งแล้วติดใจอ่ะมันก็ต้องตามนั้นนึกออกใช่ไหม
คือไม่ไม่อันนี้มาปรึกษากันคือ
อืมอืม
โดยส่วนตัวสมมติว่า คือถ้าเขารู้ว่าเขาเคยต้อคนในแก๊งหรืออะไรคนในแก๊งอะอย่างน้อยอะเขาก็ไม่น่าจะไปยุ่งวุ่นวายถูกไหมสุดท้ายถ้าสมสุดท้ายถ้ามันจะเป็นปัญหาถึงถ้าไม่ใช่สมมุติไม่ใช่ดิ้งหรือเป็นคนอื่นอะมันจะเป็นปัญหาถูกไหมล่ะแต่ดิ้งอะไม่ได้คิดอะไร ซึ่งถ้าสมมุติเขายังไปคุยกันต่ออะมาว่ามาว่าจะเอาออก เกลว่าไงคนอื่นว่าไงอะ
หนูโอเค
หนูสงสัย
อะเกลว่าไงสวัสดีครับ
เจอกันหยินทักมาหนึ่งสองเก้าเจ็ดสี่แล้วส่งจีให้
หนูมีคำถาม
ว่าไง
ก็เรื่องทั้งหมดเมื่อวานน่ะหนูไม่รู้อย่างเดียวเลยคือ พี่เรนเขารับรู้ไหมเรื่องพี่ดุกกับพี่ดิน
รู้ พี่ว่ารู้
ก็เขาพูดเองเขาจะไม่รู้ได้ไง
เอา
ไม่แล้วใครเป็นคนมาบอกพี่พุดดิ้งอ่ะ
ไม่แล้วหนูนึกว่าเขาไม่รู้หนูก็เลยด่าผู้ใหญ่ผู้ชายยับเลย อันนี้หนูไม่โอเคนะทั้งนั้นอ่ะ
เพราะว่าเพื่อนเขาก็
อืม
เพื่อนเขาก็บอกอยู่ว่าซ้ำร้อยซ้ำร้อยชงให้ดิ้งแบบซ้ำร้อยซ้ำร้อย
แล้วหนูไม่โอเคหนูพูดจริง
ไม่ถึงบอกว่า
รู้ทั้งรู้อ่ะ
ไอ้ถ้ารู้ทั้งรู้
แล้วคุยทำไม
ใช่ถึงบอกถ้าถ้ารู้ทั้งรู้ว่า คือนี่ไม่ไม่โอเค เพราะว่าถ้าเป็นแบบ ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องผู้ชายอ่ะมันคือ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ดิ้งอ่ะที่เขาแบบ sensitive หรือคิดมากนิดหน่อยอะมันจะเป็นปัญหา ใช่ไหมล่ะขอขอติมหน่อยขอติมหน่อยสี่แปดศูนย์เนี่ยก็เลยมาเรียกคุยกันไงเขาไม่ค่อยได้มาด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ผมยาว สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
นี่แหละ
ปล่อยตายเลย
แล้วเกลว่าไงอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
เอางี้
อยากรู้ว่า
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนมาเรียงเรียงไทม์ไลน์ให้ฟังคือจริง
เออ
ๆ แล้วอ่ะ รู้ได้ยังไงเมื่อวานอ่ะพุดดิ้งชิงบ้าน
สาม เก้าสี่สาม
สี่
อ่า
แล้วทีเนี้ย ถ้ารู้ใช่ไหมว่าที่วัดถ้าชิงบ้านปุ๊บมันจะเข้าประเทศไม่ได้ ห้ามเข้าดีนึงดิ้งก็เลยมาเดินเที่ยวที่นี่ แต่พอยก็คือดิ้งตั้งใจจะมาหาคนชื่อดุก
อ่า
เลย เพราะว่าดิ้งอ่ะ เหมือนดิ้งก็ไปเล่นตัวเอาไว้ ตอนที่เขามาจีบดิ้งอะไรอย่างงี้ ดิ้งก็ขอเขาขอข้าวเขาจานหนึ่ง
หนูได้
บวกกับไม่มีเวลาด้วย
เพื่อน
หนูได้ใจตอนนั้นพี่อะไปขอสเต็กเขาก็บอกมาแค่นี้เหรอแล้วเขาก็
เอางี้ เออ
หายไปเลย
คือเพื่อนเราอ่ะจะรู้อยู่แล้วว่า step พุดดิ้งเป็นยังไง เวลาดิ้งจะรั้นหนุ่มอ่ะเข้าใจใช่ปะดิ้งจะเป็นแบบ ไปทำแบบว่า ที่เล่นทีจริง มามาหายหายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วที่เป็นเพื่อนพุดดิ้งนึกออกใช่ไหมเออไปหมายออกไก่ไปอะไรอย่างเงี้ยไปทำเหมือนไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วช่วงนั้นพุดดิ้งป่วยดิ้งเลยต้องพักเออดิ้งก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาปกติแก๊งที่วอตใช่แล้ววันนั้นเมื่อวานดิ้งตั้งใจเข้ามาเพื่อเข้าไปเจอเขาเพราะว่าอยากอยากไปทักหาเขาอะไรเงี้ยเออก็จะไปขอข้าวนิ่งก็เลยขับรถไปเพราะว่าเห็นไอ้หนุ่มชุดแดงอ่ะเป็นแก๊งเขานิ่งก็ถามว่าพี่ครับพี่ครับ คนที่ชอบพุดดิ้งเขาอยู่ไหมครับ อะไรอย่างนี้เขาก็เงียบซึ่งพุดดิ้งก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาแต่เลนอะคุยเขาอยู่แล้วเหมือนเหมือนเลนถามมั้งว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยดิ้งเหมือนดิ้งตอบไปว่าดุกมั้งหรืออะไรสักอย่างเขาก็เลยช็อกซีนีมากันเลยตรงนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าดิ้งต้องไปรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะทั้งที่แบบว่าเราก็ไม่ได้แบบ อืมเข้าใจปะ
อ่าเข้าใจ
อืมคือเราตั้งใจเพื่อที่จะไปไปรันอะเข้าใจปะ
เพราะนั้น
ประมาณนั้น
ก็แปลว่าพี่เลนรู้ว่าดิถ้าเขาบอกซ้ำร้อยซ้ำร้อยอ่ะ
ใช่แล้วเมื่อวานเหมือน
พี่เลนก็ยังจะคุยอีกอะนะ
แล้วอย่างนี้ก็คือเหมือนตอนนั้นดิ้งขับรถออกไปดิ้งก็เลยถามในวอว่าแบบว่ารู้อยู่แล้วหรออะไรเงี้ยบอกยังไม่รู้เลยค่ะเพิ่งรู้เมื่อกี้ ประมาณนี้ใช่ พูดอย่างนั้นเลยแล้วนี่ก็เลยเคยไม่ติดใจแล้วคิดว่าเออก็คงนึงก็คงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่รู้ก็เลยแบบไม่ไม่อะไรแล้วทีนี้ก็เลยแบบพอมันมีเรื่องพุดดิ้งเชียร์เชียร์ยูนะกับเกลเสร็จพุดดิ้งเข้าเมืองมาเลยมาขอคุยด้วยอะไรอย่างนี้เออก็เลยมาปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุยไปคุยมามีเพื่อนถามมั้งเหมือนเขาก็พูดว่าแบบเออจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเชียร์เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบยังซ้ำร้อยยังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะประมาณนั้น
สรุปคือรู้
อันนี้ใครบอกอ่ะ
เขาพูดเอง
รู้แล้วทำไม
แล้วแล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาก็บอก
ไม่ แล้วจะมาพูดทำไมว่ามันรู้สึกไปแล้ว
งง
ไม่เอา
ว่ารู้รู้สึกไปแล้ว
งี้สุดท้ายถ้าเขายังไปคุยอีกแค่ก็ออกเลยเพราะว่า สุดท้ายมันไม่อยากให้มาเป็นปัญหาในแก๊งเรื่องอย่างเงี้ย เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหานะถ้าเป็นคนอื่น
มีปัญหาแล้วผู้ชายตัดออกเลยค่ะ
ใช่
ไม่คือหนูก็ยังบอกนะว่าหนูไม่ติดใจเรื่องผู้ชายแต่หนูแค่ติดใจแค่ว่าคำพูดที่มันกลับไปกลับมาว่าโกหกตอนแรกกับตอนสุดท้ายที่พูดขึ้นมามันคืออะไรอะไรแค่นั้นอะเข้าใจใช่ไหมคือแก๊งเรามันควรพูดตรงๆไว้เพราะพูดดิ้งอยู่กันมามันพูดตรงอยู่แล้วอะถึงดิ้งเกลเฟยอยู่นะเมื่อก่อนอยู่ในการ เจ เจ วี บี คนละแก๊งที่นู่นแต่เราพูดตรงๆกันทุกเรื่องเลยถ้าเราแบบจะมีปัญหาเรื่องอะไรเราจะไม่โกหกกันนึกออกใช่ปะเพื่อที่เราจะไม่ต้องมาผิดใจกันหรือเคืองแคงเคืองกันอะสุดท้ายแล้วถ้าถ้าดิ้งกับเกลถ้าดิ้งกับเกลไม่ติดใจกันแต่คนรอบตัวแบบยูนะเฟยอย่างเงี้ยอาจจะไม่พอใจพุดดิ้งอย่างเงี้ยมันก็อยู่กันยากนึกออกใช่ปะ
เดียวอ่ะต่อให้ผู้ชายมีกี่ร้อยกี่พันคนถ้าเพื่อนไม่โอเคเดียวก็เลือกเพื่อนนะ ยังไงเดียวก็เลือกเพื่อนเพื่อนบอกให้เลิกคนนั้นเดียวก็จะเลิก ไม่ว่าจะยังไงอ่ะเดียวก็จะเลือกเพื่อนอ่ะ
แต่ดิ้งว่า
ไม่คือถ้าเราคุยกันเมื่อวานแล้วว่าสมมติถ้าเขายังไปคุยต่อมันถือว่าเขาไม่ได้เลือกเราถูกไหม
แต่ว่า
เขาก็ไม่ได้เหมาะที่จะอยู่ตรงนี้อ่ะเข้าใจไหม
แต่เราเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จักกับเขาด้วยแหละ
ใช่
ไม่เราเขาคุยต่อเหรอสรุป
อันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่พี่ดิ้งอ่ะเป็นคนที่แบบว่าถ้าพี่ดิ้งมีอะไรอ่ะค้างคาใจกับใครอ่ะพี่ดิ้งจะเคลียร์เลยเป็นตั้งนานละ แล้วพี่ดิ้งแบบว่า มีอะไรก็คือตรงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมที่ผ่านมาพี่ดิ้งจะแบบเป็นคนตรงๆตลอด
อืม
ใช่เหมือนเหมือนเรื่องเนี้ย
นั่นแหละก็คือเรื่องเนี้ยมันพอยมันอยู่ที่เพื่อนๆของของเราในแก๊งแล้วว่าเพื่อนๆไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมันก็ต้องคุยกันอะนึกออกใช่ปะ
ใช่
แต่พี่เลนเหมือนแบบว่าแบบเสียใจมากๆเลยมั้งให้ใจเขาไปอ่ะ
มันไม่ควรรู้สึกตั้งแต่แรกอะ
แบบว่ามันลึกลึกซึ้งอ่ะ
เกลต้องคือถ้าสมมติถ้ารู้อะเออ
แต่หนูก็เข้าใจแต่ถ้าถ้าเขารู้ว่าพี่พุดดิ้งเคยยุ่งกับพี่พุดดิ้งแล้วเขาก็ไม่ควรที่จะยุ่ง หรือไม่ถ้าเขาอยากยุ่งเขาควรที่จะมาถามพี่พุดดิ้งก่อนถูกไหม
ใช่
หรือไม่ก็มาถามเดลก็ได้บอกเดลพี่นี่เดลไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเขาคุยกันอ่ะ
ใช่
ก็เมื่อวานเขาก็ตอบแล้วไง เมื่อวานเขาตอบไปแล้วว่า
เอางี้นะ
ว่าเขาตอบแทนพุดดิ้งอะ
ถ้าเป็นเมียถึงถึงจะมาถามว่าคุยได้ไม่ได้อะมันก็ไม่ควรคุยอ่ะสุดท้ายอ่ะถึงบอกว่าไม่เป็นไรในใจบางทีแบบสมมุติถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเดี๋ยวเข้าใจไหมถึงเขาบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะ
ก็เขาตอบแทนพุดดิ้งไปแล้วไงเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตอบแทนพุดดิ้งเลย
ใช่ คือถ้าบอกว่าไม่เป็นไรสุดท้าย คือถ้าไม่อะไรอะสุดท้ายในใจมันก็ต้องคิดถูกไหมล่ะ
ไม่เขาเป็นคนพูดว่าพุดดิ้งไม่อะไรหรอกทั้งๆที่ยังไม่ถามพุดดิ้งเลย
มันต้องให้พี่พุดดิ้งพูดเองเว้ยคำนั้นน่ะ
อืมใช่
เขาจะมาพูดเองไม่ได้ว่าพี่พุดดิ้งไม่อะไรพี่พุดดิ้งอาจจะไม่อะไรจริงแต่เข้าใจไหมการมันต้องให้เกียรติกันก่อนอ่ะ
ความรู้สึกอ่ะความรู้สึก
เออมัน มันต้องแคร์คนของเราก่อนอ่ะ
ดีแล้วคือสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่พุดดิ้งอะแต่ถ้าเป็นคนในแก๊งคนอื่นไม่ว่าคนที่จะเข้ามาใหม่หรือว่าคนที่อยู่มานานแล้วอะก็อยากให้คิดกันแบบนี้นะเพราะว่า มันพุดดิ้งตัดสินใจไม่ได้อะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวพุดดิ้งไงนี่หรอกใช่ไหมแต่ว่า
อืม
มันก็ ไม่รู้ว่ะ
ก็ตามที่ม้าบอกอะถ้าเขาคุยต่อก็แปลว่าเขาไม่ได้แคร์ แคร์เราอะก็ให้เอาดอกไปเลยก็ได้
เพราะว่าสุดท้ายอะเราอะอยู่กันเราแคร์กันเราเล่นแบบจอยๆเราไม่ได้มาเล่นเครียดอะ สุดท้ายพอยหลักอะเราเล่นกับเพื่อนกับพี่กับน้องให้มันมีความสุขแค่นั้นเอง
ถ้าเล่นแล้วต้องมาเสียความรู้สึกและเสียใจอ่ะดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่แค่นั้นแหละไม่ไม่ได้มีอยากคุยอะไรเยอะแต่แบบ แค่คุยกันแค่นี้แหละแบบเออไม่อยากให้ต้องมาเป็น มีปัญหาอะไรกันภายหลังอ่ะ สุดท้ายเราอยู่ด้วยกันอะเราก็ได้จะจอยไง เนี่ยทุกคนไม่เห็นมีมีปัญหาอะไรเลยก็ถูกไหมล่ะ เรื่องผู้ชายอยู่กันมาเท่าไหร่ไม่เห็นเคยมีปัญหาเลย
ใช
อืม่
อืม ใช่
ชิว
ไม่พี่เอาจริงปะ
โอเคเนาะเรื่องนี้เคลียร์อ่าอยู่แล้ว
เคลียร์ครับเคลียร์
อ๋อเรื่องหนู
อืม
โอเคไม่อันนี้อันเนี้ยเราอ่ะต้องตั้งกฎแล้วนะเกลว่า
เรื่องคนชื่อวาวา
ผู้ชายคนไหนที่เคยคุยหนึ่งคนแล้วต้องแบนให้คนในแก๊งไม่คุยอีกเลยแค่นั้นเอง <laughs> จบมันจะได้ไม่มีปัญหา
ต้องเขียนรายชื่อไว้อะติดบอร์ดไว้อะว่าคนนี้ของหนูนะมีใครบ้างอะไรเงี้ย
จบ <laughs> อุ้ยน่าของเกลน่าจะเยอะนะหนึ่งหน้ากระดาษไหม
เอามา
ไม่เกล
เอาเกลมีปัญหาอะไร
คือของหนูอ่ะเขาชื่อวาวาเขาแบบว่าว่าหนูเล่าไม่ถูกอ่ะแต่พี่ยูเล่า
ก็คืออย่างนี้พี่ฮันน่ะไปเจอคนชื่อบางวาเหมือนแบบแอลหมอผู้หญิงผมดำผมดำอยู่มั้งแล้วทีเนี้ยแบบ ก็เหมือนมีคนถามเขาว่าแบบเขาโสดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีคนคุยหนูหนูไม่ค่อยรู้เรื่องนะอันนี้หนูพูดคร่าวๆนะ เขาก็บอกเขาไม่มีคนคุยแล้วทีเนี้ยพี่ฮันก็เลยแบบพูดไปว่าเอาแล้วมิเกลล่ะแล้วน้องสาวหนูล่ะเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ได้ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะพูดว่าอะไรวะ คือประมาณว่าแบบเออก็มีแค่เกลคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็แบบนึกถึงเกลได้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้แบบเหมือนสืบสวนไปสืบสวนมาก็เหมือนแบบว่าเขาคุยกับ เออลูกคนในแก๊งก็คือลูกพี่สเลิฟปะ พี่สเลิฟปี้เออลูก
เลิฟ
อ่าลูกพี่เลิฟก็คือเขาคุยกับลูกพี่เลิฟแล้วทีเนี้ยถามจากเขาอ่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยลูกคนชื่อเลิฟอะมาจีบเขาเองมาทักหาเองเขาอะไม่ได้อะไรด้วยไม่ได้คิดอะไรเลย
เรียกพี่ฮันมาก็ได้นะพี่ฮันอยู่ในเหตุการณ์
แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ฟัง
พี่ไปนอนละ
เมื่อกี้ฟังจากคนชื่อเลิฟอะ คนได้ฟังจากลูกเขาอะก็คือลูกเขาพูดประมาณว่า พี่พี่วาเป็นคนไปหาเขาเอง
โทรไปหาเขาก่อนได้นะแต่ตอนที่เขาเล่าอ่ะคือผู้หญิงโทรไป ไปหาเขา
ใช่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 
มันแบบโทษผู้หญิงอ่ะว่าผู้หญิงเป็นคนเข้าหาเขาอ่ะแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วผู้หญิงก็บอกว่าเขาก็พูดจาแบบ พูดยังไงดีวะ พูด
เหมือนจีบอะ
แบบพูดแบบเออพูดแบบเชิงชู้สาวอ่ะเชิงจีบ
หลอกล่อเหรอบัง
ใช่ใช่ใช่พูดแบบทำเสียงหล่ออะไรใส่ยะมา
โอเคอ่ะก็ใจ
เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาพิมพ์มาหาเกลว่าเมื่อคืนเขาก็มาหาพี่พี่เลี้ยงตัวรีบตอมอออกไปเล่นอีกเกมเลยส่วนวันวันนี้บังเอิญเจอเขาที่คาสิโนเฉยๆเขามาอยู่ด้วยพี่ก็เหม่อเกือบตลอดให้เขาขับไปเองด้วยซ้ำมีบางทีพี่อาจจะขับแล้วก็ขอแยกตัวออกมาเองแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ฟังจากลูกลูกพี่เลิฟอะก็คือ เขาอะเป็นคนโทรไปหา
เออโทรมาให้มา
ใช่โทรแล้วก็ไปหาเองแบบอยู่ไหนแล้วก็พูด แล้วพี่วาก็พูดกับเพื่อนเขาว่าเออเนี่ยมาหาคนหัวฟ้าที่มีไข่ดาวโปะ
เขาพูดค้าขา
อืม แล้วทีนี้ก็เหมือนว่าเขาอะไปจีบหมอคนนึงหัวดำด้วยมั้งแล้วทีนี้เขาก็พูดกับหมอคนนั้นว่า เนี่ยถ้าเกิดเจอผมอยู่กับใครอะผู้หญิงคนไหนก็เดินเข้ามาถามเลยว่าเขาเป็นอะไรกับผม เหมือนแบบ feel แบบเต็มบริสุทธิ์มากๆอะ อีสัตว์พูดแล้วฉุน
เอ้าทำไมร้ายอย่างเงี้ย
แล้วคือแบบมันมันแบบแถอะพี่มันแถไม่หยุดเลยอะคือหนู
หนูไม่เข้าใจทำไมผู้ชายมาเป็นไหนนี้หนูไม่เคยไม่เคยเจอเหมือนกันนะมี
ปกติเราไม่เจอนะ
หนูจับได้อะเขาก็จะยอมรับเว้ยแต่คนเนี้ยแบบว่าแบบเขา พอจับได้แล้วเขาก็แถให้คนอื่นผิดโยนคนนั้นบ้างโยนคนนี้บ้าง เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดี
ผู้ชายมันก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ
ผู้ชายมันเลวทุกคน
แถ
ยิ่งหัวเขียวๆอ่ะหัวเขียวๆอ่ะร้ายมาก
คือมันต้องเอาแบบว่าหลักฐานแบบจริง ๆ จังๆ ไปให้เขาอ่ะแบบนั้นน่ะเขาถึงจะยอมรับแบบเนี้ย
มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับผู้ชายอ่ะ
อะไรนะครับ ไม่ใช่เหรอพี่
โกนซะดัง
เอ้าไม่ใช่ เอ้าหนูไม่ได้ว่าพี่เลยนะว่าผู้ชายมันเหี้ยทุกคนหนูไม่ได้ว่าพี่เลยจริง
เดินผ่านที่สะดุ้งเลย ว่าจะไม่ทักแล้ว
ๆใช่ห พี่